TC ครับ TC
ครับ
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 หัวหน้าอยู่ไหม
เดี๋ยว
อ่า
เลื่อมใสเลยแก่แม็ค
ผมเรียกให้ครับ
รบกวนเอารถลงข้างล่างหน่อยครับ
ไม่ต้องรบกวนหรอกครับไม่เป็นไร ไม่เป็นไรครับ เกรงใจไม่เป็นไรครับไม่รบกวนกัน
เอารถลงข้างล่างด้วยนะครับ
ไม่รบกวนกันครับ
ลุงครับถือว่าขอนะ
อุ้ยไม่เป็นไรเกรงใจทำไม ไม่เป็นไรไม่เป็นไรหนุ่ม
เอาหน้าเราคนรักรถเหมือนกันรบกวนเอาลงข้างล่างให้หน่อยนะครับ
ก็เข็นไปเลยครับเข็นไปผมจอดแล้วไงมารอหัวหน้า แล้วมายังครับมายังมายัง
ตามมาครับ ลุงครับ
ครับ
ลุงจะถอยรถให้ผมหรือลุงจะ ให้ผมไปส่งที่พาวดีครับ
ก็เข็นสิ ก็เข็นดิเข็นดิ
4 เดือนแล้วครับแก่เลิฟเลิฟเลิฟ
มันเข็นไม่ได้ครับลุงแน่ เหลี่ยมแน่
ผมเปิดรถให้กันนะอ่า
แน่ ขออนุญาตนะครับ
เลขอะไรฮะเลขอะไร
ผมเลข390ครับ
อันนี้นะ
ฮะ แม่ไปเป็นเด็กเก็บรถซะละ
ไม่ผมใช้งานประจำปกติอะ
ไปเป็นเด็กเก็บรถซะละไง
เออ TC นี่ดีเนาะ รับจ็อบพิเศษด้วยอันนี้ทิปได้ไม่ต้องทอนทิปทิปทิป เออ TC เดี๋ยวนี้เขาพัฒนาไปไกลนะไม่อยู่ <laughs> ไม่อยู่หลายวัน ไอ้เหี้ยรับงานทุกอย่างเลยอะ เดี๋ยวนี้ รับงานบ่อยๆ
ฮัลโหลครับลุง
ผมไปคุยกับไดมอนเฮดมันมาแล้วครับมันบอกว่าเอาแน่นอนครับแต่ยังไม่ใช่ตอนนี้
ดีครับบท
มันบอกเพิ่งจบกายนี่มา
อ๋อ
แต่ผมว่าสักพักคุณน่าจะไปบ้านหน้าบ้านพวกมันใช่ไหม
ผมกำลังคิดอยู่อะหรือว่าผมร้อยเขาพร้อมดี
เฮ้ยสงครามอ่ะมันไม่ต้องมีร้อยพร้อมหรอกเอาจริงๆแต่มันไม่มี protect นะไปคุยกับมันแล้ว
เพราะเขาชนะใช่ไหมครับ
แจ็คกี้เก้าแจ็คเกดีจาแจ็คกี้เก้าแจ็คเกดีจา
ใช่เขาชนะครับ เขาบอกว่าของเดี๋ยวอึ้มเลย
โอเคโอเคครับ
ครับ <laughs>
เบอร์ผู้หญิงอะเด็กก็เลยไม่ได้โทรกลับอะว่าไง
<laughs>
มาอย่างเนี้ย
แต่เขา reload แป๊บหนึ่งครับ
แต่ว่าผมมีเรื่องสำคัญที่จะมาบอกอ่ะ
กระโดดกระโดด
อยากได้ข่าววงในหรือเปล่า TC อ่ะ
อยากครับแต่ว่าเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับเขา reload อยู่ครับ
หนึ่งนะครับ อ่ะพี่โนครับ ใช่ขอรออยู่ข้างหน้าครับพี่
เออโคอิมันไม่กลัวใครจริงไอ้เหี้ยผมบอกให้โคอิอะ ชนก้อนหินหน้าบ้านไปเงาเรื่องเลยไอ้เหี้ย พี่โน
ครับ
ตอนเนี้ยผมเปิดบริษัทอยู่พี่
อ่า
สำนักข่าว New Max แต่ถ้าพี่อยากได้ข้อมูลจากตัวผมอะนะพี่ก็ต้องเสียตังค์100,000
ไม่อยากอ่ะ
เอาดีๆเรื่องใหญ่เลยนะ
ได้แล้ว
5 เดือนแล้ว
ได้ข่าวมาแล้วพี่ได้อะไรอ่ะ
เอาพี่ก็จะได้รู้ไง
ไม่เดี๋ยวมันก็ต้องรู้อยู่แล้วป่ะ
พี่ไม่มีทางได้รู้พี่เพราะยังไม่เกิดแต่ถ้าพี่รู้จากผมอะพี่ก็สามารถเบรกก่อนพี่เคยดูอ่านหนังสือพิมพ์ไหมเวลาจะเกิดเหตุอะ พี่จะเป็นคนจัดการเหตุนั้นได้ก่อน
ไม่พี่จะไปเบรกเขาไม่ได้ไง
ไม่ได้เบรกไงพี่ไม่ได้เบรกมันไม่เกี่ยวกันเลยมันไม่เกี่ยวกันมันเป็นเรื่องไอ้นี่ร้ายแรงอยู่พี่
อ่า
100,000เอาหรือเปล่า
คือพี่ต้อง คือพี่ต้องเสีย100,000
การสำนักข่าวพี่ทำให้บริษัทผมไปต่ออะนอกนั้นผมก็ไม่มีทุนที่จะเปิดหาคนสิ
อ่า กระเป๋าครับ
994ครับ ไดมอนด์เฮดกำลังจะลอกกับโคอิ
ครับ เรื่อง
เรื่องไอบอลมันพูดว่า
รีเบิร์ทีวีเลิฟรีเบิร์ทีวีเลิฟ
ไดมอนด์เฮด กำลังจะเหยียบบันไดขั้นต่อไปจะเอาโคอิกับซาเวดก็คือจะเหยียบพวกเนี้ยเพื่อเป็นสี่จักรพรรดิ
อ๋อ
และทีเนี้ยผมก็ไปขายข่าวให้โคอิ100,000เหมือนกัน
อ่าฮะอ่าฮะ
แล้วโคอิก็บอกว่าให้มาเลย
อ่าแล้วก็มาขายกูด้วย
อ่าและทีนี้ผมก็ไปบอกไอบอลต่อไอบอลบอกว่าเอาแน่นอน เมื่อพร้อมแล้วผมก็ไปบอกโคอิใหม่ โคอิมันกำลังคิดดูอยู่ว่าจะไปหน้าบ้านตอนนี้เลยดีไหม
อ๋ออ๋อเป็นอย่างนี้นี่เอง
ไฮเยล
โอเคโอเคขอบคุณสำหรับข้อมูลครับ
ครับผม
ครับ
รีเบิร์ททีวีโม่รีเบิร์ททีวีโม่
ตำรวจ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 
วางวงครับลุง
พอดีผมไปเจอเรื่องร้ายแรงมาแต่ถ้าตำรวจอยากรู้อ่ะก็ต้องเสียตังค์100,000เพราะตอนนี้ผมทำอาชีพนักข่าวอยู่ผมก็ต้องเอาเงิน100,000ไปจ้างบริษัท
อ๋อ
เรื่องกำลังร้ายแรงที่คุณจะเหนื่อยมากๆเกิดขึ้นครับ
ลุงครับ ลุงครับผมมีอยู่100,000เองครับมีอยู่แสนกับ4,000นะครับลุง
สนใจหรือเปล่าถ้าไม่สนใจผมจะได้ไปที่อื่นต่อ
เลื่อมใสจริงๆ
ถา
ใบได้
ครับ
มลอง
ไหมลุงใบเลยเดี๋ยวผมไปเดาเอง
ถามรองผบคนนู้นนะลุงรองผบผมอะ
ไม่ใบ ใบไม่ได้ดิใบไม่ได้ใบไม่ได้เลย
นี่ รองผบครับลุงหนูคนใหญ่คนโตครับลุงคนนู้นเลยครับ
ใบไม่ได้สำคัญเลยสำคัญเลย
คนตัดสิน คน
มันจะเหนื่อยอ่ะมันจะเหนื่อยมันจะเหนื่อยมากๆอ่ะ
ตัดสินใจ ไม่ลุงคนคุยคนตัดสินใจคนยศใหญ่สุดตอนนี้ครับลุง
ใครอ่ะ
หัวขาวหน่อยหัวขาวพี่เติ้ลหน่อยพี่
ลุง
เฮ้ยหัวขาวเอาขาวเปล่า
อะไรนะครับ
เอาขาวไปครับ
เขาขายข่าว100,000 ครับลุงเอ้
ข่าวอะไรครับ
ข่าว 100,000ครับ
ยพี่เติ้ล ข่าว
ข่าวเกี่ยวกับอะไรครับ
ก็เกี่ยวกับในเมืองนี่แหละก่อนที่มันจะเกิดขึ้นถ้าคุณรู้ก่อนคุณก็เตรียมตัวทันหรือว่าคุณอาจจะหยุดได้ก่อน
ขอ
เจ็บแบบ
ต่อราคาหน่อยได้ไหมครับ
หน่วยงานผมลดให้
10,000
30% แล้วกัน
คนไทยหลอกเอาเงินกา
50 ไปลุง
เอา 70,000ไม่ได้70,000
นน
70,000 70,000นะ เพราะเป็นหน่วยงานแหละเนาะ
แล้ว ตัดสินใจเลยครับพี่เติ้ล
50,000ได้ไหมครับให้เงินสดเลย
60,000
โอ้ลุง 50,000นะครับ
หมื่นเดียวเลยครับลุง
55แล้วกันเป็นหน่วยงานผมลดให้55เพิ่มให้ผมไป5,000แล้วกันเพราะว่าผมต้องจ้างลูกน้องเดินข่าวอันนี้ถูกเลยนะ
โอ้ยจ้างลูกน้องเดินข่าวด้วย
งั้นสักสี่ได้ไหมครับ
งั้น
ไปอีกนิดไปอีกนิด
งั้นห้าก็ได้ครับไม่เป็นไร
ห้าห้าใช่ไหมครับ
994ครับ
เดี๋ยวเรานะครับ
ข่าวดีจริงไม่ได้ลุง
ข่าวสำคัญเลยแหละ
ถ้าขอรู้ข่าวก่อนแล้วค่อยให้เงินได้ไหมครับ
ที่ออกหน้าหนึ่งไหมอะลุง
มีแบบขายข่าวไหมครับรถเข้าเมื่อไหร่อะไรเงี้ยครับ
ไม่มีครับไม่มีครับไม่มีครับ
ใช่ใช่
แต่คุณผบอะไรนะทาโก้เขายังไม่บอกมาทีแล้วครับใช่ไหม
โอ้ยทาโก้เขาเมาไม่ค่อยทำงานหรอกใช่ไหมครับลุง
เหรอ ยัง
เรียกอะไรครับ
994ครับ
เห็นลุงบอกทีไรทาโก้ก็กินแต่เหล้ากินแต่เหล้า
ข่าวอะไรครับ
ตอนเนี้ย ตอนเนี้ยมันจะมีแก๊งไดมอนเฮดกับโคอิ
ดีครับลุง
ที่กำลังจะล่อกันอยู่
แค่นี้นะครับลุง
ยังไงแล้วยังไงต่อครับลุงลุงจะตัดบทอย่างนี้
อาจจะเป็น2-1กับอีกแก๊งหนึ่งแต่ว่าถ้าอยากได้เพิ่มก็ต้องจ่ายอีก50,000ว่าเป็นแก๊งอะไร
โอ้โห
เดี๋ยวเคสอุ้มมาผมก็รู้กันเองแหละครับโอเคแกอะไร
สรุปเต็มราคา
ไม่แต่คุณก็ต้องเตรียมตัวเพราะว่าตอนเนี้ยได้ยินมาว่าบอกว่าตำรวจน้อยสามารถอุ้มกันกระหึ่มได้เลยอ่ะวันหนึ่งน่าจะแบบต่ำๆแบบ2-1ลุมมั่วตัวหมดเลยอ่ะ
ถ้าผมรู้ผมทำอะไรได้เหมือนกันนะลุงผมหนีก็แตกอีกอะ
เอาเหรอก็ให้พวกคุณได้เตรียมตัวไว้เหนื่อยต่อไงครับ ตอนนี้มันกำลังเงียบๆอยู่ใช่ไหมล่ะ
ใช่ครับลุง
นั่นแหละนั่นแหละโอเคนะครับสำหรับข่าว
เอ้นี่คือหมดแล้วเหรอครับ
แล้ว
ลุงก็เลยมาบอกกับเงิน50,000นี่คือบอกแค่
รีเบิร์ทีวีเลิฟรีเบิร์ทีวีเลิฟ
โทษครับลุง
หมอครับหมอ
ครับ
มียศใหญ่อยู่ไหมครับ
มี
ครับผมว่าไงครับลุง
พอดีผมมีข่าวอ่ะหมออยากซื้อหรือเปล่า
<laughs>
คือผมไปขายข่าวมาผมก็ได้ประมาณ100,000ตลอดนะแต่ว่าถ้าเป็นหมอเดี๋ยวผมลดให้
ข่าวอะไรอะลุง
เอาเป็น 75,000แล้วกัน ถ้าอยากรู้สำคัญอยู่ครับ
เกี่ยวกับอะไรครับลุง
มันจะทำให้หมอเหนื่อย
เกี่ยวกับอะไรครับลุง
อยากรู้ก็ต้องจ่ายสิถ้าผมบอกไปคุณก็รู้สิครับ
อ๋อ
เอานี่50,000นะ50,000แล้วกันกันเองครับหมอเป็นหน่วยงานลดให้ครึ่งราคา
อืม
อ่ะคำละหมื่นไหมถ้าอย่างนั้นอ่ะ
โอ้โห
อาจจะพูดสักสองประโยคเนี้ยคุณก็น่าจะรู้แล้วนะจะได้แบบว่าจะเดาได้แต่ถ้าจ่าย50,000ก็คือเหมาเลย
อืม ไม่ดีกว่าครับลุงมันจ่ายไม่ได้อะผมกลัวโดนอะ
ไม่อันนี้เป็นข่าวไงเงินส่วนตัวคุณไงไม่เกี่ยวกันดิ
ส่วนตัวก็ไม่ได้ครับลุงเดี๋ยวมันเข้าลุงลุงอยู่ในแก๊งไง
ผมเป็นตำรวจครับ
ไม่ได้
ดูชุดผมด้วย
<laughs> ชุดลุงมีตรงไหนบอกว่าเป็นตำรวจเหรอ
นอกเครื่องแบบไงจำไม่ได้หรอตอนนี้ตำรวจเขาออกกฎใหม่เรียบร้อยแล้ว ว่าใส่ชุดปกติได้
อันไหนลุงแดกผมดี
ไม่ได้ครับเดี๋ยวคนเห็น
เออนั่นไง ผมไม่กล้าว่ะลุง
เอาสรุปหมอไม่เอาใช่ไหมข่าวอ่ะ
ใช่ใช่ผมไม่กล้าครับ
โอเคงั้นไม่เป็นไร
ขอบคุณครับ
เฮียหมอไม่เอาไว้สัตว์ขายใครต่อดีวะเนี่ย เอ้ยไปดูโคอีแป๊บนึง